โดนใหญ่ใหญ่ด้วย ลงมานี่ โดน ลงแบบนี้อ่ะแน่แน่แน่ นี่อ้วนเลย นะครับ
จุดเริ่มต้นของทริปนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าจะบอกทุกคนว่ายังไง เอาเป็นว่าการตกปลา มันเป็นสิ่งที่ผมทำประจำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของผม สำหรับบางคน ชีวิตการตกปลาคืองานอดิเรก แต่ส่วนผมมันกลายเป็นงานประจำไปแล้ว ซึ่งแหล่งที่มาหลักของผมก็คือการทำเหยื่อตกปลาขาย เป็นรายได้หลักของครอบครัวณตอนนี้ ก็มีน้าๆเคยถามผมอยู่หลายคนเหมือนกัน พี่น่ะตกปลาไม่เบื่อบ้างหรือไง ต้องรีบเก็บของออกหมายตั้งแต่เช้าเนี่ย ถ้าใครที่ไม่เคยตกปลาจะไม่รู้สึกถึงความรู้สึกนี้หรอกครับ มันคือความรู้สึกตื่นเต้นที่อธิบายออกมาไม่ถูก น้าๆที่ตกปลาก็จะเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ในทุกๆวันนะครับ เราไม่มีคำว่าเบื่อ ต่างกับกันเราได้เสพความสุขแบบไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย สุขภาพและร่างกาย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกๆ อย่างเช่นผมตอนนี้ อายุปาไปก็ 40 กว่าแล้ว เรี่ยวแรงกำลังขา โดยเฉพาะข้อเท้าที่เคยผ่าตัดมา เวลาขนของไปไกลๆ ก็จะเจ็บข้อเท้าอยู่บ้าง ต้องพกยาแก้ปวดมาด้วย แต่ก็ทำไงได้ครับ ก็ใจมันรัก ถึงบอก สุขภาพสำคัญที่สุด สุขภาพไม่ดีจะออกไปตกปลา มันก็ไม่เต็มร้อยนะครับ นั่นนะครับเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมไม่ค่อยออกหมายธรรมชาติในช่วงหลังนี้ อายุอานาก็เริ่มเยอะขึ้นมาทุกวัน กำลังวังชาก็เริ่มลดถอยลงทุกวัน ไม่รู้จะทำคลิปแบบนี้ได้ไปอีกนานเท่าไหร่ ก็ฝากน้าๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
นั่งตรงนี้กันนะฮะ นั่นนะ วันนี้ลืมเอา ก้านร่มมา เสาปักร่ม ไม่ได้เอามาเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังแล้วกันเอามาแต่ร่ม เสาปัก เสาร่มจะอยู่ในนี้ ดันเอาไปแยกออกซะ ขอให้ไม่มีแดดร้อนแล้วกันนะวันนี้อากาศเย็นๆสบาย ก็วันนี้จะเล่นเป็นอ่อนๆนะฮะ จะเริ่มต้นที่ระยะ 4.5 นะครับ เพราะระยะใกล้มันจะไม่เห็นทุ่นมันเงาแสงมันขาวไปหมดเลยไม่เห็นหางทุ่นข้อสีหางทุ่นที่ชัดนะฮะ นะครับ ก็เล่นเป็น 4.5 นะฮะ นะครับ น้ำขึ้นนะฮะน้ำขุ่นหมดเลยฝนตกเยอะเลยฮะ ลำพูนแถบโซนบ้านผมนี่ก็เยอะเลย นะก็ จะพามา อ่างเก็บน้ำแม่กึมนะครับผมอ่างที่ถูกมองข้าม แต่ อยากให้ดูตัวปลา แล้วกันนะครับวันนี้ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อาจจะ เป็นอีกหนึ่งหมาย สำหรับนานา ที่ยังไม่ทราบนะฮะ ค่าบริการ 20 บาทนะฮะนอนค้างคืนไม่ได้นะฮะจะประมาณ 6 โมงทุ่มก็ นะฮะ จะมาเช้าๆหน่อยที่ 2ที่ 3นี่ก็ ไม่รู้นะฮะนี่ก็จะเน้น ขอหางทุ่นชัดๆแล้วกันนะฮะไม่ค่อยจะเห็นหางทุ่นเท่าไหร่ อยากจะเล่นหางทุ่นชัดๆ อะไรดีวะ ชัดๆนี่ลองของ นายวิทยาแล้วกันนะฮะ นายวิทยา ได้มานานแล้วทุ่นตัวนี้แกให้มาเฉยๆนะฮะ ทำทุ่นเด็ดเหมือนกันนะฮะ ลองใช้ดู นะครับ ก็ดูทรงแล้ว น่าจะโอเคอยู่นะ เห็นชัดอยู่ นะ ไป ส่วนตัวเบ็ดก็เหมือนเดิม อีจุเบอร์ 6 มูจือนะฮะ ขอเดียววันค่ำ อันนี้เป็นขอที่ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็ยังสภาพดีอยู่ ไปซื้อที่ร้านบนเมมานะครับ เจ้าของหมดครับผม หมดสต็อกเลยตอนนี้ ต้องรอโรงงานส่งมาก่อนนะฮะ ใช้ดีมากครับตัวนี้นะ ลองดูนะฮะ ไป ก็จะตั้งเป็นตัวเบ็ดตัวเดียวนะฮะ มัดตอนช่างทุ่นเลยนะ เป็น balance ประมาณ 6 ข้อนะ 1 2 3 4 5 ตั้งประมาณ 6 ข้อ ไม่ก็ 5 ข้ออ่ะตอนนี้ 5 ข้อนะ ตั้ง 5 ตก 5 ไม่ก็ตกล้นตก 6 ไปเลยนะฮะ ตก 6 ให้เป็น หอก ตัวเจหน่อยนะฮะ เพราะปลาที่นี่มันกินเหยื่อที่ ไม่ค่อยดิ้นนะไม่ตายก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ตายก็หนักเกินไป ก็เล่นเป็นตัวเจดีกว่าเนาะมันก็ล้นนะครับ มาชิ่งก็ประมาณแค่นี้นะ ไม่รู้ว่ากี่เซนกี่เซนนะ15 เซนหรือเปล่า ตัวกัวก็กินประมาณแค่นี้นะฮะทุ่นตัวนี้ ไปหาระดับหน้าดินกันดีกว่า ก็จะเริ่มตกกันแล้วนะฮะ ส่วนเหยื่อก็ไม่มีอะไรนะ ก็เพชรดำจัมโบ้ เหมือนเดิมเรียบบนมาด้วยนิดหน่อย นะฮะ จัมโบ้หัวเชื้อกุ้งเหมือนเดิมนะครับ โอเค กำลังทำล่มอยู่นะ โดนแล้วฮะตัวหนึ่ง กำลังทำล่มอยู่ มาแล้วครับผมนะ มันใสนะ พอดีเลย ขอตัวทำล่มก่อน modify ล่มก่อนนะฮะ มันจะตกยังไงนะ จะอยู่ได้ไหมอ่ะ จะเอาตัวรอดได้ไหมครับนี่ ตัวรอดจากลม โอ้ยต้องหาอะไรมาดามอีกละ เดี๋ยวขอแก้ไขร่มก่อนเอาแค่นี้เอานี้มาขัดไว้ ดีนะมีที่ปักร่มของบัลลังก์ไว้อยู่ ตกตามยถากรรมไปนะฮะ โอ้ย เหนื่อย ไม่พอหักเลือดครับวันนี้ ปลดปลาตัวแรกก่อนหมานแบบ แบบยังไงแบบไม่พร้อมอ่ะ ไปตกปลานะถ้าไม่พร้อมนะมันชอบได้ปลานะเชื่อไหม ผมนี่ประจำเลยลืมนั่นลืมนี่แต่ดันได้ปลา วันที่มาพร้อมทุกอย่างไม่กิน ใครเคยเป็นมั่งเหรอ ตัวนี้คนเดียวเหมาเลยสันอ่าง อ้าว ขาดคอเบ็ดไหนวะ กินไปแล้วมั่ง ใส่ปลาก่อน ใส่ก่อนประมาณ โอเค ไป มาตรงนู้น ไปจะไปไหนก็ไปว่ายไปไหนก็ไปเชิญ เดี๋ยวขอเบ็ดตกหายไปไหนไม่รู้ หายไปแล้ว มา ขาตั้งกล้องก่อน มีตัวปลาอยู่ด้านล่างเลยฮะ เสียดายล่มไม่อำนวย โอ้ย มัวแต่เหลียว โอ้โหเม็ดปลาเต็มเลยนะ น่ากลัวมากครับผม
ใส่ safe ไปสักหน่อยก็ดี เผื่อไว้ เผื่อโดน size big สายเรามันแค่5 ปอนด์ ก็เอาไม่อยู่ safe ก่อน แค่นั้นแหละ ใส่ safe หลักปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะ มาชมการทุ่นกันนะ หาจุดวางเหยื่อยากมากนะ เพราะว่าข้างล่างเป็นโขดหินทั้งต้นไม้กิ่งไม้ไมยราบโขดหิน หาจุดวางเหยื่อจะไม่เป๊ะเลยนะครับ แต่หลักๆก็จะตั้งอยู่ที่ตก6ตก7ตั้ง5ตก6ตก7นะ นั่นก็ตก5นะฮะ วางเหยื่อยากครับผมนะเดี๋ยวหาจุดวางเหยื่อก่อน ปลาเล็กเริ่มมากวนนะฮะโฉบเหยื่อข้างบนเบาๆเห็นละ ตามหลักก็จะตกประมาณนี้ หมูเม็ดนะฮะเต็มเลย แต่ถ้าปลาเล็กกวนผมก็จะขยับขึ้นไปตกที่54นะฮะ ให้ไกลออกไปหน่อย
โดนนะโดนใหญ่ใหญ่ด้วยมันใหญ่ โอ้โหไซส์ มีไซส์นะตัวนี้อ่ะ มีไซส์นะตัวนี้อ่ะ มีไซส์ ไซส์ดีกว่าเมื่อกี้อ้วน มาแล้วฮะ เต็มปากนะขอเบ็ดถ้าล็อกแล้วมัน ออกยากมากนะฮะ ไปบ่อเหมาน้ำหัวนะอย่าใช้นะฮะ เพราะมันออกยากมาก ตัวที่สองก็มาแล้ว โอ้โหตอกกันนี่มาตาย ตอกไปเลยอ่ะ จะมีใครได้สับประหลาดนี่กันเนาะ โอ้โห ปลาเล็กหรือเปล่า
ถุงใส่กระชังอ่ะเอาสีแดงอ่ะมันบางเว้ยมันปุดไปแล้วอ่ะ
เออว่าแล้ว ผมปวดหนาตึ้งบุญนี่พอแล้วเนี่ยสีดำไอ้เนี่ย
นั่นมันเติกไป หังอยู่ไหมได้ยีซกสองตัว
จอมอย่างหน้าดินกะเหลียว
หลิวแน่
นั่งมองไหน
4 5 2โลตวงแปดโลตวง
นั่งตรงไหน
นั่งเสาต้นที่สี่เนี่ยเสาไฟฟ้า หันอังอ่ะ
กะ ใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอพี่โซอ่ะ
นะฮะ
ใหญ่เหรอ
2 โลตัว8 โลตวงอ่ะ
8 โล
ครับ
มันโดน มันลากไปโดนโคกับอ่ะ
มันหลอกมันไปตีโคเนี่ยมันรุดออกมาได้อยู่เนี่ย
กะ ถึงที่ตายมันแตกกันตอนนั้น ต่อนี้ละปลาเล็กหรือเปล่าตัวอะไรขอดูหน่อยเอาเดิน พาเดินด้วยเอา อยากเห็นตัวมันอะตัวเนี้ย ลงแบบนี้อ่ะแน่แน่แน่พาเดิน รอมันช่วยตัวนี้น่ามีไซส์ว่ะ <coughs> ไซส์พอๆกัน เจอละตรงที่พาเดินไปเดินมา รอมันขาดเลยดีกว่า นะกิน เหยื่อเรานิ่งๆนะมันจะดูดเลย นั่นไง นั่นไง เข้าเลยเกสรไม่ยอมออกเลย ใส่นี้ไปทำแดดเดียว ทอดได้แดดเดียวได้นะเดี๋ยวตามหาไซนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาหมดนะ ตัวนี้อ้วนตุ๊กปุ๊กมาเลย เต็มปาก กินเมื่อไหร่ไม่รู้ ยอด อีกแล้วตัวนี้มีไซส์แน่นอนอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว ตัวนี้มีไซส์ หนักจริงๆตัวนี้หนักจริงๆโอ้ยไม่ยอมเข้า คันอ่อนๆโอ้ย ดูคัน โอ้ย ไม่ยอมเข้าเลย โอ้ยมีไซส์นะ เยอะมันจริงๆเตียนโป่ง เวทอ่อนๆนะครับตัวนี้ โอ้ ไซส์ไหนมาดูกัน เรียบร้อย เอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย เหนื่อยเหมือนกัน ก็วันนี้จะเล่นเป็นอ่อนๆนะฮะ
โอ้โห
จะเริ่มต้นที่ระยะ
ใส่
4.5 นะครับ เพราะระยะใกล้มันจะไม่เห็นทุ่นมันเงาแสงมันขาวไปหมดเลยไม่เห็นหางทุ่นข้อสีหางทุ่นที่ชัดนะฮะ
แบบนี้เลย แบบนี้เลย เต็มปากเลย 5 ปอนด์นะค่อยๆเล่น โอ้โห
นะครับ
ดูขอเบ็ด2 ขอเลยของใครอีกขอหนึ่งเนี่ย
เล่นเป็น 4.5 นะฮะ
เอา ไม่ได้โม้นะ มันลำ ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะตัวนี้เป็นอิซึมาของใครไม่รู้ อิซึมาใครไม่รู้เอาวางไว้นี่ก่อนนะ อันนี้ของจริงอยู่นี่นี่มูจืออิจุของจริง
น้ำขึ้นนะฮะ น้ำขุ่นหมดเลยฝนตกเยอะเลยครับ
สุดยอด
ลำพูนแถบโซนบ้านผมนี่ก็เยอะเลย
เป็นไปได้ มันกลับมากินอยู่ไม่แกนปากเหรอ
นะก็ จะพามา
เนี่ย โอ้ยใส่สวยเลย
เก็บน้ำแม่กึมนะครับผม
ใส่ช่างก่อน
อ่างที่ถูกมองข้าม แต่ เดี๋ยวให้ดูตัวปลา
โอ้ยอย่าหลุดนะลูกอย่าหลุดตัวใหญ่ด้วย
นะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
พอได้พอได้
อาจจะ เป็น
ไอ้แบก
นี่
อี
น้ำลายมันบูดละ ลุงมาละ ลุงมาแล้ว
บาย
น้ำลายบบูดแล้วครับวันนี้นะ เชื่อไม่เชื่ออะคนเดียวทั้งสันอ่างนะ เฮ้ยลุงเอาอีเท่ามาแล้วลุงอีเท่าอีเท่าดีแล้วรถคันนี้ นะครับ
ไปลุย
ลุยเลยไปมาช่วยยกของกันไป
หมดแล้ว
นะของเราก็มันแล้วครับตอนเช้ามันแล้ว นี่ก็ให้ลุงลงประจำตำแหน่งโม่งเดิมนะ ลุงเราไม่นั่งทับโม่งนะเรามีโม่งของเราอยู่
โชคดีนะลุง โดนแล้ว เออลายโดนแล้วเออลายโดนแล้ว ยายปลาอยากเจอเออลายโดนแล้วเว้ยปลายัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังตัวนี้ใหญ่นะมันใหญ่นะ ใจเย็นใจเย็น โอ้สายดันโลเลย เออโอ้ตัวนี้หนึ่งนะเอาสองตัวน้อยแรกสามตัวน้อยแรกได้ป่ะ โอ้ ยายก็นึกว่ายีโซกี เอิร์ดลายยังมาดูพอละโชว์ละ โชว์เติร์ดได้ละ โอ้ เติร์ดว่าได้ก็ เตะว่าเตะว่าเองอะเนี่ยเตะดู เบอร์ เบอร์เลยว้าว เบอร์ สุดยอด ลุงครับลุงงานนี้เต็มปากลุงได้อีกแล้วลุงมาเหมารอบนี้แล้วครับ อันนี้รอบฝั่งมินนะครับผมฝั่งมินเหมา รอบนี้นะ เมื่อเช้าปาตันเหมาไปก่อนละอันนี้ปล่อยให้ฝั่งมินเหมาบ้างครับเดี๋ยว สาวลำวงจะเคิน ก็ดิ้นนะดิ้นอยู่ แต่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ออกจากซาๆเงียบๆไปหน่อยฮะเริ่มสายๆละ 10 โมง 11 โมงแล้วครับผมนะ มาลุ้นตอนเย็นอีกทีนึงนะครับว่าปลามัน จะเข้ากินตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าจะลมหรือฝนหรือเปล่าถ้าลมก็ไม่เห็นทุ่นนะฮะ มาลุ้นกันว่ามันจะเห็นทุ่นไหม นะฮะ ง่วงนอนนะวันนี้ ก็ ขึ้น มานอน สักพักหนึ่งปล่อยลุงตกปลาอยู่ข้างล่าง นู่น แดดออกละ ไป นี่ก็นั่งกินข้าวเสร็จปุ๊บก็หลับเลย ไปเดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างกันนะ
ได้ เชือก คือมันทั้งหมดเลยโอ้ยใส่หลอดเนี่ยหลอดหน่อยเนี่ย เออแต่ตอนการซื้อเนี่ยออกยกหัวม้วนม้วน200อ่ะ
ป่ะก็ไปดูผลงานของผมวันนี้นะที่อ่างแม่กึม ขนของยังไม่เสร็จ มาดูกันนะได้กี่ตัว ช่วงบ่ายไม่เท่าไหร่เลยฮะเงียบ ช่วงเย็นวันนี้กะว่าจะเข้าก็เงียบอยู่นะฮะ นี่ โอ้ นี่ฮะ ก็พอได้ฮะ พอได้ไปทำกับข้าว โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวนะฮะ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดูมือนะครับ ไป โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่างแม่กึม จังหวัดลำพูนนะครับผม บัตร 20 บาทนะฮะ นอนกลางคืนไม่ได้นะครับผมนะ โอเค ไป เก็บของก่อน อ่ะ เกือบลืม ฝากด้วยนะครับ เหยื่อเพชรดำจัมโบ้นะครับ หาซื้อได้ตามเพจที่ผมหรือ Shopee Lazada ได้เลยนะครับ นี่ไม่ผิดหวังนะครับผม วันนี้ ส่วนแยบมดใครจะสั่งก็ทักแชทมาได้ส่วนตัวนะครับ Shopee ไม่มีขายนะครับผม นี่ของลุงนะครับผมนะ ลุงก็ไซส์สวยเลย นี่ สุดยอด ลุงติ่งฝั่งมินนะครับผม เหนื่อย โอ้ย มาละ เก็บของก่อน โอ้ย ไปก็หนักเนาะ ไม่ได้ไปกินเว้ย